ลิโอเนล เมสซี่ สตาร์เบอร์หนึ่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกประจำยุคสมัยนี้ เคียงข้างกับคริสติอาโน่ โรนัลโด และเขาก็มีสถิติการทำประตูที่น่าทึ่ง จนยากจะหาใครมาเทียบเคียง แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า แม้จะเป็นนักเตะระดับพระกาฬเช่นนี้ แต่ก็ยังมีบางสโมสรที่เขาเจาะตะข่ายไม่สำเร็จ วันนี้ SO Report by Sir-Oh ยิ่งอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู สิบ อันดับสโมสรที่เมสซี่ยังยิงประตูใส่พวกเขาไม่ได้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี มั่นใจได้ และขอแนะนำกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลน้องใหม่ เข้าฟรี แจกเพียบ กิจกรรมแน่น แม่นอย่าบอกใคร คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ตลอดช่วงเวลาการค้าแข้งยาวนานถึง สิบหก ปี เมสซี่ลงสนามไป เจ็ดร้อยสามสิบ นัด และยิงกระจายถึง หกร้อยสามสิบสาม ประตู โดยจำนวนดังกล่าวแบ่งเป็นการยิงใส่ หกสิบแปด สโมสร ทั้งภายในประเทศสเปนและต่างแดนรวมกัน อย่างไรก็ตามในเส้นทางอาชีพของเขา มันมีเพียง สิบ สโมสรเท่านั้นที่เมสซี่ยังเจาะตะข่ายไม่สำเร็จ ซึ่งบ้างก็เป็นการพบกันเพียงนัดเดียว หรือบ้างก็เป็นการเจอกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า สิบ สโมสรดังกล่าวที่หยุดเมสซี่จากการทำประตูได้นั้น จะมีทีมใดกันบ้าง อันดับที่ สิบ กราเมเนต เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมสซี่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาเอง และได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ ภายใต้การนำทีมของแฟรงค์ไรการ์ด ในฤดูกาลนั้นเองที่บาร์เซโลนาจับสลากมาเจอกับทีมรองบอลอย่างกราเมเนตในศึกโคปาเดเลรอบที่สอง และพลิกล็อกอย่างที่สุดหลังเป็นฝ่ายปราชัย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมสซี่ที่ณเวลานั้นยังเป็นเพียงดาวรุ่งวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริง แต่ก็ไม่อาจช่วยให้ทีมดังจากแคว้นคาตาลันรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเกมดังกล่าวเกิดขึ้นเพียง สิบ วัน หลังจากที่เมสซี่ได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าณเวลานี้กราเมเนตได้หล่นลงไปอยู่ในลีกลำดับที่ หก ของประเทศสเปนเข้าให้แล้ว อันดับที่ เก้า อัลซาด ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคงคุ้นหูกับชื่อสโมสรนี้เป็นอย่างดี และสำหรับคนที่ยังนึกไม่ออก นี่ก็คือสโมสรที่ชาบี้เอนันเดส อดีตห้องเครื่องระดับตำนานของบาร์เซโลนากุมบังเหียนอยู่ณเวลานี้ ดังนั้นมันคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หากสักวันหนึ่งในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เห็นเมสซี่นำบาร์เซโลนาไปเผชิญหน้ากับเพื่อนเก่าของเขา อย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดที่เมสซี่ได้พบกับอัลซาดนั้น ชาบี้ยังคงเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาอยู่ และเป็นการพบกันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แม้ผลการแข่งขันในเกมดังกล่าว บาร์เซโลนาจะถล่มขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ แต่เมสซี่ที่ลงสนาม เก้าสิบ นาทีเต็ม ไม่ได้มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ด หากแต่แอสซิสต์ให้เซดูเกอีตาทำประตูได้ อันดับที่ แปด เคเรส เคเรส เป็นอีกสโมสรในประเทศสเปนที่สามารถหยุดยั้งยอดดาวยิงแห่งยุคอย่างเมสซี่จากการทำประตูได้ ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในลีกลำดับที่ สี่ ของประเทศสเปน โดยหนสุดท้ายที่พวกเขาได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศ ต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ หรือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แน่นอนว่าเมื่อได้ลงเล่นในลาลิก้าย่อมทำให้พวกเขาได้ฟาดแข้งกับบาร์เซโลนาทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ซึ่งผลการแข่งขันก็ไม่พลิกล็อก เป็นเคเรสที่ปราชัยในทั้งสองนัด อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการป้องกันไม่ให้เมสซี่เจาะตาข่ายได้ แม้ว่าดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาจะลงสนามมาเป็นตัวสำรองในทั้งสองเกม และมีแอสซิสต์ได้ก็ตาม อันดับที่ เจ็ด เรอัลมูเซีย ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว บาร์เซโลนาได้ลงเล่นเจอกับเรอัลมูเซียถึง สี่ นัดในฤดูกาลเดียว โดยแบ่งเป็นเกมลาลีกา สอง นัด และโคปาเดลเรย์อีก สอง นัด อย่างไรก็ตามใน สี่ เกมดังกล่าว มีนัดที่เมสซี่ได้ลงสนามเพียงเกมเดียวเท่านั้น คือในเดือนพฤษภาคมปี สองพันแปด เกมนัดนั้นเป็นแมตช์ที่ entertain คนดูอย่างยิ่ง เพราะมีการทำประตูกันถึง แปด ลูก ลงเอยด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนา ห้า ประตูต่อ สาม โดยที่เมสซี่ทำประตูไม่ได้ แต่แน่นอนว่าเขาก็มีแอสซิสต์อีก สอง ลูกตามเคย ส่วนในเกมโคปาเดลเรย์รอบแรกที่บาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมูเซีย เมสซี่ไม่ได้ลงสนามในทั้งสองนัด อันดับที่ หก กาดิส เมสซี่ลงสนามไปมากถึง ห้าร้อยหกสิบ เกมในลาลิก้าและโคปาเดลเรย์รวมกัน แต่มันมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เขามีโอกาสลงสนามมาเผชิญหน้ากับกาดิส สโมสรเล็กๆจากเมืองท่าที่เก่าแก่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสเปน การแข่งขันนัดดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก ซึ่งเมสซี่ในเวลานั้นยังคงเป็นดาวรุ่งวัยกระเตาะอยู่เลย และได้โอกาสลงสนามแต่เจาะตาข่ายคู่แข่งไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามเขาก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ให้กับลูกยิงของซามูเอลเอโตช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าชัยชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในตอนนี้กาดิสจะได้เลื่อนชั้นกลับมาสู่ลาลีกาสำหรับการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเมสซี่จะได้โอกาสอีกครั้งในการไล่ล่าตาข่ายของพวกเขา อันดับที่ ห้า อูดิเนเซ่ แม้อูดิเนเซ่จะไม่ใช่สโมสรใหญ่ของประเทศอิตาลี แต่พวกเขาก็เคยได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว ในปี สองพันห้า ทั้งสองทีมถูกจับสลากมาอยู่ร่วมกลุ่มกันในแชมเปี้ยนลีก และเมสซี่ที่ตอนนั้นอายุเพียง สิบแปด ปี ก็ได้ลงเล่นไป เจ็ดสิบ นาทีที่คัมป์นู โดยทำประตูไม่ได้ แต่เป็นบาร์เซโลนาที่ถล่มทีมเยือนยับถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง นั่นคือครั้งเดียวที่เขามีโอกาสได้เผชิญหน้ากับอูดิเนเซ่ เพราะเขาเป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในเกมบุกเยือนถิ่นฟริโอลีสเตเดียมที่เมืองอูดิเน่ อย่างไรก็ตามเมื่อดูจากความแตกต่างของทั้งสองสโมสรณเวลานี้แล้ว เมสซี่คงไม่น่าจะมีโอกาสได้กลับมาลงเล่นเจอกับพวกเขาอีกแล้ว อันดับที่สี่ รูบินคาซาน รูบินคาซานเคยได้แข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงสองฤดูกาล และในทั้งสองครั้งนั้นเอง พวกเขาก็จับสลากมาอยู่ในกลุ่มเดียวกับบาร์เซโลนาตลอด อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ การที่พวกเขาสามารถป้องกันเมสซี่จากการทำประตูได้ทั้งหมด ในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ รูบินคาซานสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนาได้ถึงถิ่นคัมป์นู สองประตูต่อหนึ่ง ก่อนจะกลับมาเสมอกันแบบไร้สกอร์ที่เมืองคาซาน โดยที่เมสซี่ทำอะไรไม่ได้ ปีต่อมาพวกเขาก็จับสลากมาเจอกันอีกครั้ง ในเกมรอบแบ่งกลุ่มเช่นเดิม แต่ในครั้งนี้เมสซี่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองในการพบกันทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน แต่ก็ยังเจาะตะข่ายรูบินคาซานไม่สำเร็จ แม้ว่าบาร์เซโลนาจะหยุดสถิติไร้ชัยติดต่อกัน สาม เกม ต่อทีมจากแดนหมีขาวได้สำเร็จ ตอนบุกไปเยือนที่รัสเซียก็ตาม อันดับที่สาม เบนฟิก้า บาร์เซโลนาแทบไม่ค่อยโคจรมาพบกับทีมจากประเทศโปรตุเกสเลย ดังนั้นเมสซี่จึงทำประตูได้เพียงสองลูก ใส่สโมสรที่มาจากแดนฝอยทอง แต่ไม่มีลูกใดที่เป็นการยิงใส่เบนฟิก้า เขาพลาดการลงสนามทั้งสองนัดในการเจอกับเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันห้า ก่อนจะได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที ในเกมที่ลิสบอนเมื่อปี สองพันสิบสอง แต่ก็ทำประตูไม่ได้ อย่างไรก็ตาม เขาเหมาทำคนเดียว สอง แอสซิสต์ในเกมดังกล่าว ช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าชัยชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนในเกมนัดรีเทิร์น เมสซี่ก็ได้ลงสนามเป็นตัวสำรอง และได้ลงเล่นไปเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้ จนลงเอยด้วยผลเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ อันดับที่สอง นาโปลี บาร์เซโลนาและนาโปลีไม่เคยโคจรมาพบกันก่อนเลย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จนกระทั่งเดือนมีนาคมในปีนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นเกมแรกที่เมสซี่ได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับอาซูล่าด้วย เกมที่ซานเปาโลลงเอยด้วยผลเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยอองตวนกริสมันทำประตูทีมเยือนให้กับพวกเขาได้ในค่ำคืนนั้น ส่วนเมสซี่ก็ไร้ชื่อขึ้นสกอร์บอร์ด อันที่จริงแล้วในเกมดังกล่าว เมสซี่ยิงเข้ากรอบเพียงลูกเดียวเท่านั้นตลอดทั้งเกม แต่เขาก็มีโอกาสได้แก้ไขมันให้สำเร็จสำหรับเกมที่คัมป์นู ซึ่งจะเป็นเกมตัดสินทีมที่จะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศต่อไป อันดับที่หนึ่ง อินเตอร์มิลาน ที่จริงแล้ว อินเตอร์และบาร์เซโลนาพบกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่เมสซี่ยังไม่เคยทำประตูใส่เนรัสซูรี่ได้เลย แม้แต่เพียงลูกเดียว นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ มาจนถึงปัจจุบัน บาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์มาแล้วถึง แปด ครั้ง แต่เมสซี่ได้ลงสนามเพียงครึ่งเดียวของจำนวนเกมดังกล่าวที่ สี่ นัด และ สาม เกมในจำนวนนั้นก็เป็นฤดูกาลที่อินเตอร์ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ในยุคที่มีโจเซ่ มูรินโญ่ อดีตกุนซือระดับอหังกากุมบังเหียนอยู่ เมสซี่ยิงประตูใส่อินเตอร์ไม่ได้เลย ตลอด สองร้อยเจ็ดสิบ นาทีในซีซั่นดังกล่าว จากนั้นเขาก็พลาดการลงสนามทั้งสองเกม ตอนฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บ บาร์เซโลนาและอินเตอร์มาเจอกันอีกครั้งในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้ แต่เมสซี่ก็ยังทำประตูไม่ได้ มีเพียงแต่แอสซิสต์ให้กับหลุยส์ซัวเรสเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ